ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับวันนี้พบกับผม Peepo TV และ คนแรก ภูภูทีเองฮะ ใครเนี่ยมาแล้วเหรอ คนที่สองฮะเป็น
ผมว่า
เอ่อเนี่ยฮะมาแล้ว ทีมทีมเรามีสามคนนะฮะวันนี้เราจะมาเป็นเกม
นี่ครับ
ทำแบบ survival ในป่าทึบในป่าอเมซอนผมคือแบกิวนั่นเองไอสัตว์ไม่ใช่ละอ่าปรับเป็นภาพธรรมดา โอเค ไหนดีเพื่อนๆ
ครับ สร้างบ้านก่อนครับ
สร้างบ้านตรงนี้แหละ
ตรงไหน
ตรงนี้เรียบดีครับ
ว่าเวลี่คุงนะครับ
นี่คุณก็มาแล้วก็ภูนั่นเองนะ เอาตัด ไปฆ่าไปแยกแยกย้ายกันนะฮะพี่
ครับ
คนก็มา
เดี๋ยวผมไปไฟกับแกะก่อน
เออเอาแกะมาทำที่นอนเยอะๆนะเพื่อน
ครับ
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากฮะยืนรอฮะ
สบายอยู่คนเดียวเลยครับ
ลูกน้องมาทำไม
จัดการฮะจัดการจัดการ
เฮ้ยแกะ
ได้ขนแกะมารับหนึ่งอันครับ
ผมได้แค่สั่งไปทำอย่างนั้นทำอย่างนี้
ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าเราจะได้ขนแกะมากินเป็นอาหารแล้วครับ
อืม ดูเรามีของอะไรบ้าง โอ้โห เมื่อกี้ นี่ฮะผมก็เป็นคนขอทานนะฮะ ที่ หลงมาเข้าในเกม
ไม่มีสกินใช้ครับเขาจนมากครับ
อ่ามีแกะยังฮะ เริ่ม
ได้ครับ
อันนี้อะไรมาฮะคุณภูฮะ
เอ้ยเขาทะลุ
เฮ้ย
คุณภู
ขนแกะ
คุณภูได้อะไรมาฮะ
ลืมขนแกะ
คุณภูได้อะไรมาฮะ
เดี๋ยวฮะอย่าเพิ่ง
คุณปีโป้ครับมาดอทะลุครับ
ฮะ เขาทะลุเขาทะลุคืออะไรฮะ
นี่ฮะ
ไหนฮะ
ไปเลย
นู่นครับ
อย่ามาชนผมดิฮะ
เอาไปสิฮะ
กลัวฮะไหน ให้ของอะไรผม เอามาว้ายของแกะ อีก อุ้ยใคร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 
ผมเอาคนแกะครับ
เฮ้ยขอเออขนแกะไปเลยคุณอะสร้างที่นอน
ผมมีขนแกะ
โอเค อ้าวทำไมผมได้
ผมกินขนแกะนะครับเนี่ย
ไม่ได้คุณไม่ใช่ที่กินนะเอาไปหาต้นไม้
ไปครับ เราไปจน
อุ๊ยเห็ด
ภัยครับ
เห็นเห็ดไหมอ่ะ
คุณรู้สึกจะแหลก
เห็นเห็ด
แหลกว่ะ
เห็นเห็ด
อืมตอนอ่านเนี่ยแหลกนะฮะ
ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าแหลก
ขอพยายามมากเลยแหละ โอเค
อุ้ย
ตามผมมาตามผมจะพา
เอาไป อยู่ตรงนี้มีถ้ำเอาเพชร
อุ้ย
ผมจะไป
อุ้ย
เอา
เอาต้นไม้ไม่มีต้นไม้ทำไงอ่ะนี่ไงต้นไม้เห็น
อุ้ย
ไปไปไปคุณพูดก่อนเลย อ้าวบัสชิมาร์ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บ โอเค ต่อเลย ต่อเลย มาลุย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 นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกของเด่นปิงนะฮะ คนละลุยลุยอันตัดต้นไม้เผื่อเผื่อผมเลยนะ ผมผมจะนั่งดู
ตอนนี้พวกอยู่ไหนกันหมดนะครับ
อ้าวคุณไม่อยู่
ไม่เห็นเลยครับ
อยู่ข้างข้างผมหันไปดูก่อน ไปดูแบบ เลยเลยเลย เห็นจัง ทางแคบอ่ะ แป๊บหนึ่งฮะ ที่ไหน อันนี้ตรงไหนของโลก แรก
เดี๋ยวผมไป
เบลลี่โอ้ ชื่อเป็นชื่อเบลลี่เฮ้ยหมีเฮ้ยหมอ หมูพานี่เอง คือหมูพา
เรียกเขามาผู
อ้าวอย่าขวัญที่ ขวัญ ทำไม
ทำไม ด่าชื่อ เรื่องนี้
ชื่ออะไรชื่อชื่อบูคุงไอ้เป็ดเนี่ยหาทางมาให้ไอ้ภู โอเค ที่หมูนะ ตัดไม้
ผมขอเนื้อหมู เออ ตาย
กินเนื้ออะไรเนี่ย
เออหมูบักหมูบัก
อืม แล้วมาหาผมด้วยนะ
กินเนื้อก่อนนะตอนนี้
ผมไม่มีเพื่อน ผมผมเล่นไม่เป็นนะเกม
กินเนื้อก่อนนะแป๊บนึง
กินเลย
หมูบักแก้วเนื้ออยู่นี้
อ๋อต้นไม้
ตอนนี้ผม
อะไรว่าเอาธัญพืชตัดต้นไม้
มันขโมยเนื้อหมูผม
คนมากันนะฮะ เป็นแค่มหัศจรร
ไม่รู้ เนื้อหมูอยู่ตรงนี้ก็ไม่มี
ย์ ที่
เออเจอวัว ครับผมจะเอาเนื้อวัวไปครับที่เกาะเพชรครับ
อ่าอ่ามายาย ใจเย็นใจเย็นโทรศัพท์อ่าเย็น ตัดดิฮะ รอใครมาตัดบินฮะ
เฮ้ยตอนนี้นะครับ
อืม ตอนนี้เราจะทำ
เจอแมวนะครับข้างทาง
ใครได้ทำโต๊ะค้ามหน่อยดิ มีไหม
ตอนนี้กำลังทำอยู่เหมือนกันนะ
โอเค
โอ้ my god
จุดนั้นผมนะ
จะตายแล้ว
จุดนั้นพบนี่ไม่ไปไหนไกลหรอกที่ผมเนี่ยจุดนั้นพบอยู่ที่ผมนะ
มานี่มานี่
จุดนั้นพบอยู่ที่ผม Come on everybody
มานี่เมลี่เมลี่มานี่
เบลลี่ไม่ใช่เมลี่สัตว์เอ้ยไม่พูด
เบลลี่มานี่เร็วเบลลี่
ไม่พูดคำหยาบสิ
เบลลี่
อืม
อย่าง
มา นี่
เอื้อ
อ้าว
ไอ้
ใครตาย
ไอ้ผู้
อะไร
มึงฆ่ากู
ทำไมไม่พูดว่าภูมัน
อ้าวผู้คุงก็ผู้คุงไปฆ่าเพื่อนเขาทำไม เนี่ย
เอาเนื้อหมด
ใคร
ไอ้เหี้ย
อ้าวไม่พูด
มานี่มานี่
อย่าหาผมนะเดี๋ยวมาหาผมเพื่อนเราอยู่ไหนกัน ตก
แล้วปีโป้ดีๆ
ยางมา
ไหนล่ะอยู่ไหนอะ
ยางมาอย่าง
ครับตามผมมา คนผู้ไหมครับ คุณภูครับตัดหญ้าด้วยนะครับ เอาไปทำอาหาร
ทำอาหารได้ด้วย
เอาไปครับขนมปังครับ
ตัดผ้าอันนั้นก็นี่วางโต๊ะขาแล้วก็ไปตัดต้นไม้มาจะพาสร้างบ้านเนี่ย
เออเนี่ยจะพาสร้าง
เด็กพวกนี้วางโต๊ะขาดิภู ภูคุง
ครับนะ ตัวครับอ่ะไม่มีเลย
อ้าว
กูบอกให้มึงวางโต๊ะครับ
วางเร็ว เนี่ย
ยอมยอมยอม
เออ
เนี่ย
ยอม
อย่าฆ่าเด้อ
วิโทษโทษ
เฮ้ยอย่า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 
น่าพูดเย็ดกันนี้
ไม่ ตี
แค่หยอก
จบจบ
กำลังเอาเมล็ดพืชลอย
อ๋อจะครับ
วิไก่มาไก่มา
เฮ้ยอย่าเพิ่งครับ
อย่าฆ่านะจะให้อาหารไก่
ค่ะ
ขอขอที่ขุดนะครับ
เอาอาหารไก่ได้ด้วยเหรอ
ขอที่ขุดนะครับ
ดูเหมือนว่าผมจะเออ อย่าพึ่งดิ
ครับที่ขุดดิครับ ขอเอา
ดูนะฮะ
เอาไม้มาเก็บไว้กับผมก็ได้นะครับ
อืมอย่าพึ่งดิทำดาบปลัส
ตอนนี้จะมืดแล้วนะครับ
นี่ ที่ขุดเออแล้วก็ที่ ที่ตัดไม้
โอ้โห
อืม ทำนี่ต่อเออทำเป็นดาบด้วยเพื่อจะได้มาต่อสู้กับซอมบี้ตอนคืนอาของเยอะ
ผมผมขอผมขอที่ขุดนะครับ ผมจะทำถ้ำไว้อยู่คืน
ที่ขุดทำเองไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็นครับผมไม่มีไม้
โอเคฮะ
เฮ้ย creeper
ไหนยาย
ผมนึกว่า creeper ตัวเขียวๆ
โอ้สัตว์ใช้ชุด creeper แล้วมันให้ของกันยังไง
กดค้างที่ item
โอเคให้คุณละ
โอเค
โอเค
เอาเป็นทำนิ้วทำนู้นแล้วกัน
ทำนิ้วทำนิ้วอะไรของคุณ
ทำนู้น
อืม
ห้า
น้องทำไมไม่ทำลายโต๊ะคราฟทิ้งอ่ะ
ไป
ผมไม่เล็กนะครับ ไก่มันว่า ช่าง
ฮะ วิไก่น้อยหนี
ถามทำ ตอนกลางคืนนี้ก็อะไรล่ะ
ซอมบี้ครับ
ตอนกลางคืนนี้
ช่างมันทำเองก็ได้เพราะว่าผมคนที่มีไม้
part แรกของผมนี่ก็ยังผมว่าจะไม่ได้เตียงนอนเลยเพราะ
เฮ้ยโต๊ะครับอ่ะโต๊ะครับ
เบลลี่ เป้ ตัวค้าอยู่กับผมผมตัดมาแล้วเบเบลลี่ได้ได้ผมไก่เกียร์นะ
ครับเลยจะครับดาบ
ขนไก่ ขนไก่ปะปูมันเอาไปหมดแล้วครับ
จะครับดาบให้แต่ละคน
พี่มีดาบแล้ว
ดาบฟัน
นี่ดาบ
เอาวางโต๊ะครับเดี๋ยวครับจะครับเตา
โต๊ะครับ
อ๋อแต่เอาตัวครับโอ้โห
จะครับเตาครับผมจะครับเตา
ครับผม ครับครับครับวางแล้ววางแล้วอย่าเร่งดิ
เร็วๆครับ
อ่าวางแล้วเพื่อน
เฮ้ยเสียงสไปเดอร์แมน
ไปดึงมาเหรอ
เข้ามาครับเร็วๆเข้ามา
อ้ายขอย่านเอ้ยค่อยกลัวเอ้ยไม่ลาวไม่อีสานนี่ผมเนี่ย
เฮ้ยไปวางเลยข้างนอกเหรอครับเอามาวางข้างในสิ
ทำไปใครมีโค
นี่ไง
มีโคเปล่า
นี่ไงไฟ
เฮ้ยไปเอาไฟลาวาไอสัตว์ย้าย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 ไปลาวาไปลาวา
อย่าตรงนั้นเชื่อผม
ทำไมอ่ะ
ขุดไม้เข้ามาขุดโต๊ะคราฟเข้ามาก่อน
เดี๋ยวพึ่งดิ
ไม่เห็นมีปีศาจอะไรเลย
เออนะไม่ได้ยินเสียงสไปเดอร์แมนเหรอครับ
เขาไม่ยันเขาตายก็คือจบเลย
อ้าวถูกโต๊ะครับแล้วโอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามา ทำ
เอาเอาวางข้างในครับ
เดี๋ยวพึ่งดิออกดิอย่ามาขวางทางดิ
ทำประตูครับ
เร็วเร็ววางตัว
วาง
วางแล้ววาง
ครับ
ไปครับเร็ว
แล้ว
หาอุดประตูก่อนครับ
วางแล้วเดี๋ยวผมขุดขุดขุดห้อง
ครับ เฮ้ยใครมาบังผมเนี่ย
ขุดห้องปลา ขุดห้องปลา
ครับผมได้เตาเผาแล้วครับ
ก็เป็นจินตนาการของเด็กมปลายนะฮะว่าจะ
งา
สามารถจะสร้างบ้าน มากกว่าเด็กประถมได้หรือไม่เก่งกว่าเด็กประถมหรือไม่
เฮ้ยออกไปเถอะครับ
แต่ว่าผมโอ้ยอย่ามัน
ขอโทษครับ
เดี๋ยวมันทำที่ผมดิ
ผมขอโทษ
ไม่มีขอโทษนะครับเพราะผมไม่แพ้ภัย
โอเคครับหาอะไรอุดประตูแล้วใช่ไหมครับสว่างครับตอนนี้
เอ้ยสว่างแล้วได้มาจากไหนอะ
ไม่ครับผมเผาเอาครับ
เอ้า เอออย่างนี้ก็มีอ่ะ
แต่ผมไม่มีไม้ผมเอาแก๊สไปเผา
อ้าวไง ผมมีไม้อยู่ มีไม้ก็เอาไปก่อนดิ
ตอนนี้ครับช่วยเอาไม้มาใส่ในช่องล่างด้วยครับใน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมเอาขนแกะออกก่อนแล้วก็เอาไม้ลงมาผมห้าอันอะโอเค
ผมจะยอมเสียสละ
เอ้ย อย่าเข้ามาในห้องผมดิไหนอะ ที่เผาไฟ
ผมขอไม้ครับ
ที่เผาไฟยังไงอะเอายังไงโอ้เนื้อก็มี ทำไมมันเอาเนื้อใส่ไม่ได้อะ
เอาเอาไว้ช่องล่างเลยครับ
อ๋อ
มันอันอันนี้คือช่องใส่เชื้อเพลิงครับ
โอ้
ใส่เชื้อเพลิงให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้อง
ข้างบนคือ ข้างบนคือช่อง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 
ช่องช่องเหี้ยอะไร
ข้างบน
ที่นี่ ไม่ใช่
คือช่องที่จะเผาครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะต้องรับความแนะนำจากเด็กก่อนนะฮะ ตอนนี้ผม
ใครมีไม้มั่งครับผมขอ
เล่นเป็นเลย
ขอไม้หน่อยครับ
อย่ามาในห้องผมดิออกไป
ขอไม้ครับผมขอไม้
มีมีผมเอาไว้ในไฟหมดแล้วไปเลย
เย่
ใครขังผม
ปูครับ
โอ้มีไฟโอ้ประตูให้ด้วยดีจังเลยขอบคุณฮะ ตอนนี้ผมก็ขุดพื้นไปก่อน
ใครมีไม้ดิบๆมั่งครับที่ยังไม่ได้ครับ เพิ่งขุดมาจากต้น
ตัดตัดไม่ใช่ขุด
นะครับ
เอ้าไม่ไม่ไม่ไปตัดเอาเองเหรอ
เอาเอามาใส่ช่องบนให้หน่อยครับใครมี
ไม่มี
เอาปู
ไม่รู้แต่ว่า
คุณ
มีอะไรเออ
คุณอยาก เข้าบ้านเร็วเปิดประตูไว้รอเลย
อะไรเข้ามาดิ
เข้ามาไม่ได้
วิ่งผ่านมาเลยกูอะไร
ถ้าใครบอกให้คุณ
เหลืออีกชีวิตเดียวเดสมอเด
เออเลียนเลย
ใครบอกให้มึงออกไปเหรอครับ
อย่าย่านอย่าย่าน
เร็ว ผู้ช่วย
อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งมีดาบมีดาบ
ช่วยผู้คนเร็ว
ช่วยยังไงอ่ะ
เอาดาบมาฟันได้ไหมอ่ะ
ปิดปิดโหมดซอมบี้แป๊บ
โอ้มีคนโทรมา
โอเค
ก็ขอ
กูเข้ามา
อย่าเพิ่งนะ มีสายเข้าเอาไปคุยกันไหม โอเคเอาผมขอพักก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันใหม่พักก่อนแป๊บนึง เมื่อกี้ เมื่อกี้ติดธุระแป๊บนึงคนโทรมา โอเคมาเริ่มกันเลย ไหนล่ะภู
มาอยู่ครับ
หาบ้านไม่เจอ
อยู่นี่ไง
ตัดไม้มาให้เยอะครับแล้วเอามาให้ผม
เช้ายังเนี่ยเช้ายังเนี่ย
ช้าแล้วครับ
ออกไปดิเปิดไปดิ
ใครมีขนแกะมั่งครับ
ผมไม่มี ไปหาแกะเถอะไป go to หาออกยังไงนะ เปิดเปิด เปิดหน่อย เดี๋ยวได้ละ โอ้ตอนนี้
ตอนนี้ ภูอยู่นู่นนะครับจากเรามาก
มัน แกะด้านข้างนี่เหรอตีมันดิ
ขี้เกียจตี
อืมอืม
เฮ้ยนั่น creeper หรือเปล่าไม่ใช่
ตีหน่อยแกะทับที่นอน
ว้าไปตายซะอีก
ครับผมขอตัดไม้สักสอง
มาเร็วไม่ต้องตัด
อืมได้แกะกี่แกะแล้วฮะ
หนึ่งแกะ
แกะ คน โอเค
ไม้นะครับ
อยู่ไหนล่ะคุณอะ ผมเห็นแล้ว
นี่นะครับผมไปตัดไม้อยู่ครับอุ้ย
เฮ้ยหมี เฮ้ยหมูพา
อุ้ยจะมืดแล้วครับรีบกลับเถอะครับฆ่ามันให้ครับ
นี่หมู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  เอ้า
เพราะว่า part ที่สองค่อยไปตรงมันมีถ้ำและมีลาวา
หมูเอาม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 า มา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  มา แกะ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 ตีแกะยังไงเนี่ย
คลิกที่ตัวมันครับ
เห็นน่ะแกะ
ตัวไหนแล้วครับ
นี่ก็หัวเราะเกิน ทำไมตีหมูไม่ได้ ตีไงวะ
เฮ้ยด่าใคร
เอาพูดทำไมตีไม่ได้
คุณแหละ โอ๊ยก็ไม่แทนที่จะเข้าไปใกล้ๆมัน
อ้าวตกใจ ตีให้หน่อย ผมจะตัดต้นไม้ ตีหมูด้วยนะ
เล่นไม่เป็นเขาก็เล่นเป็นเสมอนะครับ
ใครจะไปรู้ล่ะ เผื่อวันอาจจะคุณก็ได้ ใครจะใครจะไปรู้ล่ะ
แน่ใจ เนี่ยผมได้ทอสมาแล้วนะครับ
ทอสคือเมนทอสเมนโอ
ไม่ใช่ครับ ทอสคือ
เมนทอส
ไม่ใช่ครับที่อะไร
อืม
สว่างแล้วนะ ตอนนี้นะครับเราจะใช้ประโยชน์
โอเค ทำบ้านลึกๆด้วย แล้วก็ทำที่เก็บของมีเปล่า
ผมไม่มีมาครับ
โอเค ผมมีไม้เดี๋ยวผมทำที่เก็บของ ทำไงผมไม่รู้
มีนะครับ
ต้อง นำจากคุณภูคุงนั่นเองเพราะ เขาการ
แป๊บหนึ่งนะครับผมขอ เราต้องอีก
อืมปรับอย่างเงี้ยอ๋อเอ้ยไม่เป็นอย่างอย่างเดิมแล้ว โอเค
โอเคครับ เล่นโหมดเอาชีวิตรอดเราต้องมีซอมบี้ด้วยนะครับ
อะไรนะ เออไปดิ โอเค ตัดต้นไม้ก่อน ต้องขอคำแนะนำจากคุณภูด้วย ตอนนี้คุณภูยังไม่อยู่ การคราฟของ
ผมครับผมรู้หลังครับเกี่ยวกับ Minecraft
อืม ไม่เป็นอย่างเดียวไม่เป็นแต่สิแตกฮะ เป็นทุกอย่างใช่ไหมฮะ ไม่เป็นอย่างเดียวไม่เป็นแต่สิแตก
ครับ
<laughs> ไม่โกรธ
ไม่มีคำจะพูดเลยครับ
ไม่โกรธนะ โอเค เวลาก็ล่วงเลยไปแล้วอีกสักพักหนึ่งครับกลับบ้าน โอเคทำโต๊ะครับเสร็จก็เอาพาเลยนะ
โต๊ะครับเหรอครับทำแค่โต๊ะ
เอ้ย ไม่
พา
ไม่ใช่ดิ เออทำ
ทำแค่โต๊ะเสร็จคือเขาเจอทาน นี่ครับเราจะมาบูชา จะมี
ใช่ เฮ้ย
หนึ่ง ก้อนสองก้อน
มา งัว
สามก้อน
งัว งัว
ตอนนี้รู้สึกว่า กินนี่
งัว
สุดไหน
งัวอ้า ไม่ตายหัวเฮ้ยยังไงบ้าน อืม มาม่านม่านเราจะด้วย รู้สึกแหลกๆนะฮะเพราะผมเป็นคนคลาสเองถ้าผมไม่คลาสผมจะ แรงทะลุนรกเลยนะฮะบ้านนั่นเอง
ใครเข้าบ้านนะครับ
มีใครฮะ เป็นคนคนขอทานคนหนึ่ง
คุณปีโป้มาช่วยผมขุดถ่านนะครับอยู่ตรงของคุณนะครับ
ขุดขุดเหลืองได้ไหมฮะ สายเหลืองได้ไหม
ครับผลขุดผมบ้านคุณหมุนหมุนอุ้ยยุ่ยแล้วครับ
ไปกองตูดให้ผมนะฮะ ผมจะสายเหลืองคุณฮะ อ๋อฮะ
<laughs> เข้ามาหมุน
โอเค จะเป็นจากหน้าโต๊ะครับเราอยู่นะ
คุณคุณย่องทำไมครับเดินช้านะครับ
ผมย่องเหรอ
นี่ครับ กดอีกหนึ่งครั้ง
เพิ่งรู้เนี่ยว่าคุณย่อง
มันมีการย่องด้วยครับ
เออโอเค ขอ เป็นดาบนี่แล้วกัน
โอ้ผมทำกล่องให้ผมก่อนได้ไหมครับ กล่อง
กล่องอะไร ทำได้ด้วยเหรอ
เอาไม้มาให้ผมอะครับ
ผมมีสิบเอ็ดอันอะ
เออเอามาให้ผมเลยครับ
ทำไง
มาเลยครับ
ทำกล่องเยอะนะ
โยนมาเลยครับโยนมาเลย
ไปชิว
เพราะว่าเชี่ยวชาญด้านการรู้นะครับ
อาบีลง อ๋อดิ
กล่องครับ
ครับครับของพร้อมกันได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ได้ด้วยถือว่าดีถือว่าตอบโจทย์อยู่ โอเคเป็นดาบมาโอเคได้ดาบแล้ว ไอจักรยานน่ะ เอ่อเจนเจนเดิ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 น
คุณครูเรากลับมาแล้วนะครับ หลังจาก
ปูจี้
ไป เข้าห้องน้ำมานะครับ
ปูจี้ขี้เล็ดเป็ด
ไม่เข้าน้ำมา
ไป
ตอนนี้นะครับลูกครูรีบกลับบ้านเลยครับ จะมืดครับ
ใช่อ่าใครมีใครมีนั้นใครมีอะไรล่ะเขาเรียก มีเอ่ออะไรล่ะ มีคนแกะ มีแกะ
คุณแกะผมมีครับ
เอาคนแกะมารวมกันแล้วครับที่นอนดิคนมีกี่อันแล้ว
มันมันต้องใช้สามวันครับขนแกะ
นั่นแหละผมมีอันอ่ะ ผมจะให้คุณ เออผมสองอัน
เอา เอาคุณเอาขนแกะผมไปนะครับ
เอาไว้ดิ
อยู่ในกล่อง เอาใส่ไว้ในกล่อง
คุณเอาไปครับ มีไม้ด้วย เอาไป
เนี่ย คุณเอามาไว้ในกล่องครับ
ไม่ผมอยากให้คุณให้คุณครับ
มันไม่พอครับมันต้องการ
คุณมีคนแกะไหม
คุณ
มี
อยู่
เอาเลยครับ เอาขนแกะมาครับ
อย่าเพิ่งผมขั้นก่อนดูตรงนี้
คนมีสองอันทำไม
ดูว่า
เอามาเลยครับเอา
รู้สึก
โทษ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 
รู้สึกว่าพื้นที่จะเป็นเหลือเกินก็ออกมาสู่อากาศหายใจ
ตอนนี้ครับผมค้างแป๊บครับ
ทำทำไอ้ยมัน
คุณภูครับโยนมาเลยครับผมเอาใส่หีบก็ได้ครับ
ทำเป็น
อยู่กับคุณโป้
ไม่มีไม่อยู่กับผม
หรือกับคุณ
โอเคครับอยู่กับผมแล้วครับอู้ตีอย่างรุนแรงครับใครตีครับ
มันก็แกล้งกันเหลือเกินนะสองเนี่ย
การนอนนะครับมันการ save ที่ที่เราอยู่ถ้านอนตรง
เออมันในห้องอันนี้คือที่นอนผมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับนอนรวมกันครับ
ได้เหรอ ขี่เออตก
ได้ครับ ได้ครับต้องรอตัวคืนครับ แล้วคุณจะ save เกิดคุณตายจะไปเกิดตรงที่นอนนั่น
โอเคแล้ว ก็มาจบคลิปนะเออจบเลยเนาะอันนั้น
ยังไม่จบครับ ยังไม่จบครับเล่นอีกต่อแบบ
มันไม่พอ
ผมเกินไปแล้วครับ
มันไม่พอ
โอเคครับวันนี้ครับ
โอเคนะฮะวันนี้ผมก็ขอจบไปก่อนนะฮะสำหรับ
จบก่อนนะครับ ฝาก
Minecraft
ไลค์
เออสำหรับ Minecraft คลิปแรกของผมไม่ใช่คลิปแรกสิคือ อี พีแรกใน
part แรก
Minecraft ในมือโทรศัพท์เอง ถ้าอยากให้ผมต่อก็ขอกดไลค์กดแชร์กดซับ subscribe ด้วยนะฮะโอเควันนี้ก็ขอจบการ การเล่นเพียงเท่านี้ฮะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับโอเคบ๊ายบาย
เฮ้ย